แล้วจังหวะนี้ ulti รวบนะครับแล้วเรียบร้อยครับเก็บซิลกลับมาลอดมาได้แล้วตามด้วยนาตายาครับเรียบร้อยครับและจังหวะนี้งัดซิลไปหนึ่งทีแล้ว flicker โยกครับเรียบร้อยครับ flicker ตามไปเก็บขาป้อมครับและจังหวะนี้เก็บหมาลอดขาป้อมไปครับแล้ว flicker ไปเอาเอลซูไม่ได้นะครับ และจังหวะนี้ปล่อยผีเสื้อไปหนึ่งทีเก็บนาตายามาหนึ่งตัวตามด้วยมาลอดครับแล้วยังไงครับจังหวะนี้ flicker เข้าไปเก็บนาคอสมาหนึ่งตัวครับ โอเกมนี้นัวจัดๆเลยนะครับก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนชาว ROV ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเล่น Krixi นะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปมาประมาณ 3-4 วันเลยนะครับโทรศัพท์พังครับช่วงนี้ ตอนนี้ก็เอาเครื่องเก่ามาเล่นนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเก่าก็เพิ่งโหลดแอปอัดหน้าจอมาใหม่นะครับยังไม่ได้ปรับอะไรปรับไม่เป็นนะครับ ก็จะมีโลโก้แอปอัดหน้าจออยู่ติดอยู่ข้างๆนะครับก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับคลิปหน้าผม รู้วิธีปรับแล้วนะครับว่าเอาโลโก้ออกยังไงนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะรกหูรกตาหน่อยนะครับ ก็โปรโมทให้เข้าไปครับแอปเข้าอัดหน้าจอดีจริงนะครับ นี่ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนโทรศัพท์เครื่องเก่าเปลี่ยนหน้าจอแล้ว touch screen หน้าจอไม่ค่อยติดอีกครับเล่นเกมไม่ได้เลยครับเล่นไป2ตานี่ดาวร่วงเลยนะครับ ปุ่มเดินหน้าจอมันจะ touch screen ไม่ค่อยติดนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมก็ยังงงเหมือนกันครับอาจจะเป็นกับหน้าจอชุดนี้ก็ได้ครับแล้วจังหวะนี้งัดมาลอดไปหนึ่งทีครับแล้วเพื่อนไม่เข้ามาแล้วครับดูดิครับ อุตส่าห์ล่อให้นะครับ ไม่เป็นไรครับ รอเคลียร์ creep ที่เลนกลางครับเราไม่ต้องห้าวนะครับ พยายามใจเย็นนะครับไม่ว่าจะเล่นเลนไหนนะครับทุกตัวนะครับพยายามรอของก่อนนะครับถ้ายิ่งเรา หัวร้อนห้าวไปยังไงก็แพ้นะครับ ของไม่เกิดยังไงก็สู้เขาไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ก็เดินไปเติมที่เลนบนครับ แล้วจังหวะนี้มาลอดเดินมาเติมของงัดไปหนึ่งทีครับ ตอดมาลอดไปครับ จังหวะนี้มาลอดก็เลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วนะครับ แล้วเอลซูยิงมาโดนเราหนึ่งนัดนะครับ จังหวะนี้รอเพื่อนนะครับเหมือนเพื่อนจะบวกนะครับมาปลดแท็บให้เพื่อนนะครับ แล้วจังหวะนี้เพื่อน flicker เข้าไปแล้วเรา flicker ตามไปเก็บมาลอดมาหนึ่งตัวแล้วจะตามด้วยเอลซูไม่ได้นะครับแล้วจังหวะนี้จะออกได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วออกมาได้ด้วยนะครับก็รอดนะครับช็อตนี้ ก็มาเคลียร์ creep ที่เลนบนครับ รีบเคลียร์รีบกลับบ้านนะครับแล้วเอลซูยิงเรามาแรงจัดนะครับต้องกลับบ้านก่อนนะครับ ขืนยืนต่อไปนี้ได้ร่วงแน่นะครับ วาร์ปกลับไปเอาเลือดก่อนครับไม่ต้องรีบครับ ถ้าเราฝืนเล่นเดี๋ยวเราตายนะครับต้องกลับมาเอาเลือดให้เต็มก่อนนะครับให้พร้อมไฟนะครับ เราจะไม่ฝืนนะครับช่วงต้นเกมเราจะเล่นแบบเรื่อยๆนะครับ และจังหวะนี้งัดนาคอสไปหนึ่งทีแล้วตอดไปหนึ่งทีกด ulti ไปครับแล้วนาคอสเกือบตายครับไม่มี flicker ช็อตนี้ถ้ามี flicker ก็จะ flicker ตามไปนะครับ แล้ว ปล่อย skill หนึ่งโดนนาคอสเกือบตายนะครับช็อตเมื่อกี้นี้ ปล่อย skill หนึ่งโดนขาป้อม นี่ถ้าเป็นท้ายเกมนี่นาคอสตายแล้วนะครับช็อตเมื่อกี้นี้นาคอสเลือดเหลือแค่นั้นนะ เราก็มาช่วยเพื่อนตี Dark Slayer นะครับ ตีเสร็จแล้วก็มาเคลียร์ creep เลนกลางต่อครับ เนี่ยเคลียร์ creep ไปครับไม่ต้องรีบครับเล่นไม่ต้องใจร้อนนะครับแล้วเราก็ไปเติมที่เลนบนนะครับ mage ตรงข้ามอยู่เลนกลางเราก็ไปเติมเลนบนเลยครับเดินให้ไวนะครับเคลียร์ creep เสร็จแล้ว เราได้เปรียบนะครับเราเคลียร์ creep เสร็จก่อนนะครับแล้วจังหวะนี้งัดไปหนึ่งทีแล้วเราตายด้วยนะครับจังหวะนี้เราห้าวไปหน่อยนะครับ ห้าวไปเอาฝั่งตรงข้ามในป้อมครับไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าโปรแกรมอัดหน้าจอผมไม่ได้ปรับนะครับยังปรับไม่เป็นนะครับช่วงแรกๆก็จะมีโลโก้ติดเต็มหน้าจอไปหมดเลยนะครับ ก็คลิปหน้าผมก็ปรับเป็นแล้วนะครับเอาไว้ลงในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ต้องลงกันไปแบบนี้ก็นะครับต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับมุ่งหน้าสู่ 1,000 Subscribe นะครับ จังหวะนี้รองัดซิลครับแล้วตอดไป1ทีครับแล้วเกาะเด้งเลยนะครับแล้วจังหวะนี้ตอดไปครับ flicker เข้าไปเอาครับเรียบร้อยครับ ได้ซิลมาขาป้อมนะครับ จังหวะนี้ซิลกด ulti ไม่ทันแล้วนะครับ damage คิกซี่นี่ท่วมจัดเลยครับ แล้วเราก็เคลียร์ creep ไปครับน่าจะได้ป้อมเลนล่างนะครับแพนด้าอยู่ด้วย แล้วตีป้อมไปครับ เราได้ป้อมเป็นที่เรียบร้อยครับ ไปเติมที่เลนกลางต่อครับจังหวะนี้มา นวลเนียปลาฝั่งตรงข้ามแล้วก็เรียบร้อยครับ เป็นไงล่ะห้าวครับนี่ครับเหตุผลของคนห้าวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ตายตาม step ครับไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ ของนำเขาหน่อยแล้วทำห้าวก็จะประมาณนี้แหละครับ รีบเกิดมารีบไปเคลียร์ creep เลนเราเลยนะครับ รีบหาตังค์เลยครับตายไป2ตัวแล้วนะครับ เคลียร์ creep ให้ไวเลยครับจังหวะนี้ เวลาเอลสูซูมนี่เราอย่าไปยืนหลัง creep นะครับ ไม่งั้นจะโดนทั้ง creep โดนทั้งเรานะครับเพราะว่าส่วนมากฝั่งตรงข้ามจะ คนที่เล่นเอลสูจะรู้ดีนะครับส่วนมากจะ ซูม creep ก่อนนะครับ ถ้าเราไปยืนอยู่ตรง creep นี่เอลสูได้กำไรเลยนะครับยิงโดน creep โดนเราด้วยนะครับ นี่ครับรออยู่ในป้อมครับไม่ต้องออกไปครับฝั่งตรงข้ามมาเยอะนะครับเราเคลียร์ creep อย่างเดียวพอครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับเพื่อนเราจะเปิด Dark Slayer ไหมครับ เพื่อนเราเปิดแล้วเขายืนโซนให้นะครับจังหวะนี้มาช่วยตีก่อนนะครับก่อนที่จะยืนโซน พอ Dark ใกล้ตายก็นี่ครับแล้วเรียบร้อยครับ แล้วก็มาโซนตรงนี้เลยครับ งัดไปหนึ่งทีมัน นาคอสเกือบตายนะครับช็อตเมื่อกี้นี้ถ้า มี flicker นั่นนะครับตามไปน่าจะได้นาคอสนะครับ ดีแล้วครับอาจจะตายก็ได้ครับช็อตเมื่อกี้แต่เราจะไม่ห้าวแล้วนะครับแล้วจังหวะนี้งัดนาริยาในป้อมปลด skill หนึ่งไปเรียบร้อยครับเก็บนาริยามาได้1ตัวนะครับ เราก็ตีป้อมไปครับ แต่จังหวะนี้เราไม่กล้าแหลมแล้วนะครับต้องถอยออกมาก่อนนะครับ flicker ไม่มีด้วยนะครับ แต่เพื่อนเราได้ป้อมกลางไปครับเรารองัดนาคอสครับ ยังไงครับเพื่อนเราจะบวกไหมครับเข้าไปรับเพื่อนนะครับ เล่น mage ต้องคอยรับเพื่อนนะครับแล้วจังหวะนี้ skill หนึ่งไปหนึ่งทีโดนนาคอสหรือเปล่า ถอยออกมานะครับ อย่าเล่นลึกนะครับ พยายามไปรับเพื่อนยืนกับเพื่อนนะครับ เราเล่น mage หรือ carry นี่เราอย่าแยกนะครับ เราแยกยังไงเราก็ตายนะครับแล้วจังหวะนี้เพื่อนเราได้มา1ตัวครับ เราได้มาลอดตามไปอีก1 kill ครับแล้วจังหวะนี้เรางัดซิลให้เพื่อนแล้วซิล ulti นะครับจังหวะนี้ยังไงแล้วเรียบร้อยครับ เพื่อนเราได้ triple kill ไปครับเป็น kill ของอีชาไปนะครับ3ตัวรวดเลยนะครับมาคนเดียวเลยนะครับอีชา ช่วงนี้ก็เสียงก็จะแหบๆหน่อยนะครับ ก็ไม่ค่อยสบายนะครับ ไม่สบายด้วยโทรศัพท์ก็พังด้วยนะครับโอ้โห หัวจะปวดไปหมดเลยนะครับทีนี้คลิปก็ไม่ได้ทำเลยนะครับเพิ่งมาทำให้วันนี้นะครับก็ประมาณ3วันแล้วนะครับที่ไม่ได้ทำคลิป วันนี้ก็มาทำให้พี่ๆเพื่อนรับชมนะครับก็อย่าเพิ่งลืมกันนะครับ พยายามทำคลิปให้ลงเรื่อยๆนะครับถ้าโทรศัพท์ไม่พังก็จะทำทุกวันนะครับแล้วจังหวะนี้โดนเอลซูตอดมา1ทีครับแล้วซิล ulti ใส่เราต้อง flicker ออกมานะครับจังหวะนี้เราได้ซิลมา1ตัวครับไปคิวของแพนด้าไปนะครับ แล้วจังหวะนี้นาคอสเข้ามาแบบนี้เราก็หิวอีกแล้วนะครับ เข้าไปใกล้เขาแบบนี้ก็ตายดิครับ ไม่เป็นไรครับเราเริ่มกันใหม่ครับ นี่พากเสียงคลิปไปด้วยก็เสียงก็จะหายแล้วนะครับเสียงแหบจัดเลยนะครับ พูดเสียงแทบจะไม่ออกแล้วนะครับตอนนี้ เจ็บคอจัดเลยนะครับ ก็กลัวพี่ๆเพื่อนๆจะลืมนะครับก็ต้องรีบทำคลิปลงให้นะครับโทรศัพท์ก็พังนะครับโอ้โหหัวจะปวดเลยผม จังหวะนี้ก็ไปตาม ไปช่วยเพื่อนที่เลนกลางครับจังหวะนี้เพื่อนเราเหมือนจะบวกนะครับ ยืนรอในพุ่มครับแล้วงัดมาลอดไปหนึ่งทีแล้วกด ulti ไปครับแล้วมาลอด ยังไงเรียบร้อยดีครับช็อกเข้ามาแบบนี้ก็ล่วงไปดีครับผมอยู่กันหลายตัวนะครับไม่ได้อยู่ตัวเดียวครับช็อกมาทรงเดชแบบนี้ก็ล่วงไปครับ จังหวะนี้ก็รอ creep ที่เลนกลางครับ เราต่อฝั่งข้ามหน้าป้อมไปครับจะไม่เข้าไปเล่นในป้อมนะครับเราไม่เล่นลึกนะครับ เราลึกมาหลายตัวแล้วครับตายไปหลายตัวแล้วจังหวะนี้งัดให้เพื่อนครับแล้วกด ulti ไปครับแล้วเพื่อนเราเก็บได้มา1ตัวครับ เคลียร์ creep ไปครับแล้วเอลซูยิงแรงจัดเลยนะครับเราเกือบตายเลยครับ เราไปเคลียร์ creep ที่เลนกลางครับ แล้วมาตัด buff ฝั่งตรงข้ามนะครับ buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามครับ นี่ครับไม่มี ulti จะตี buff ช้าๆหน่อยนะครับ ตีไปครับ เราได้ buff ฟ้าเป็นที่เรียบร้อยครับไปเติมเพื่อนด่วนเลยครับ แล้วเพื่อนเราตายไปแล้วด้วยนะครับแล้วจังหวะนี้เข้ามางัดมาลอดหนึ่งทีแล้วได้มาลอดหนึ่งตัวครับ จังหวะนี้ยังไงครับเพื่อนอย่าเข้าไปเพื่อนโอ้โหแล้วต้อง flicker ออกมาครับงัดซิลไปหนึ่งทีแล้วถอยออกมาให้ไวเลยครับ แต่จังหวะนี้นาคอสตามมาด้วยนะครับแล้วต้องงัด ถอยๆนะครับ แล้วซิลมาดักหน้าแบบนี้ก็เรียบร้อยครับจังหวะนี้โดนปิดนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับก็ตายไปเป็นที่เรียบร้อยครับฝั่งตรงข้ามไม่รู้แค้นอะไรเราหรือเปล่านะครับ โอ้โห มาสองฝั่งเลยครับไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ จังหวะเมื่อกี้เราไม่ได้ห้าวเลยนะครับเราแค่ไปรับเพื่อนนะครับแต่ฝั่งตรงข้ามไม่รู้แค้นอะไรเรามากนะครับ มาปิดเราสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งบนทั้งล่างทั้งซิลทั้งนาคอสเลยครับ แต่ละตัว ตัวโล่งทั้งนั้นหลบยากจัดและจังหวะนี้กด ulti รวบครับ แล้วได้มาลอดกับซิลมาครับ แล้วตามด้วยนาตาย่าครับ เรียบร้อยครับ ได้เป็น triple kill ไปนะครับ สวยจัดเลยครับ จังหวะนี้เรารวบโคตรสวยอะครับ แล้วจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามตาย4ตัวจะจบบ้านได้หรือเปล่านะครับเหลือเอลสู้ตัวเดียวเหมือนจะจบบ้านได้นะครับ แล้ว creep เข้าด้วยครับ รอ creep เลนล่างเข้าอีกหนึ่งเลนนะครับ แล้วเราเคลียร์ creep ไปครับ เหลือเอลสู้ตัวเดียวเท่านั้นแล้วแวนโดนเอลสู้ยิงแบบนี้ยังไงจะจบบ้านได้หรือเปล่าทีนี้ เป็นเรื่องครับแวนเข้าไปเอาเอลสู้ในป้อมนะครับ ฮาวอีกแล้วนะครับ เพื่อนเราไม่งั้นก็น่าจะจบบ้านได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้ารอพร้อมกัน ไม่เป็นไรครับ รอได้ครับ ตัด buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามนะครับ ได้ buff ฟ้าเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วมาดูดเลือด creep กันต่อครับ แล้วเพื่อนไม่ให้เลือด creep เราด้วยนะครับ ตั้งนานไม่ตีพอเราตีจะตายมาเอานะครับ โอ้โหหัวจะปวดเลยทีนี้ จะดูดเลือดซะหน่อยแหละครับ แล้วนาตาย่านี่แรงนะครับ แล้วเอลสุยิงมาแบบนี้อีก โคตรแรงเลยครับฝั่งตรงข้าม late game แล้วนะครับ จังหวะนี้รอครับรอจังหวะแล้วกด ulti ไปงัดนาคอสหนึ่งทีเก็บนาคอสมาได้หนึ่งตัวครับ จังหวะนี้ได้ปุ๊บแล้วออกเลยนะครับ เลือดไม่มีนะครับ รอ skill ด้วยครับ แล้ว ulti เราจะมาใน8วินะครับ รอครับเคลียร์ creep เลนล่างให้เพื่อนนะครับ จังหวะนี้ก็น่าจะขึ้นบ้านฝั่งตรงข้ามได้นะครับ เคลียร์ creep ไปครับ แล้วยังไงครับ เพื่อนเราจะบวกไหมครับ เราเข้าไปเติม damage ให้เพื่อนนะครับ แล้ว creep super creep มาอย่างนี้ ก็น่าจะจบบ้านได้นะครับ แล้วซิลเข้ามาทางขวานะครับ แล้วมาลอดช็อกมาแบบนี้แล้วกด ulti ไปครับ แล้วเรียบร้อยครับ ได้มาลอดมาหนึ่งตัวแล้วจบบ้านได้เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเกมนี้ก็ เราไปดูสกอร์นะครับ ว่าเกมนี้เรา kill ไปได้เท่าไหร่นะครับ เกมนี้ก็นัวจัดเลยนะครับ โอ้โห ไม่รู้ มาจากทางไหนนะครับ มีตัวล้วง2ตัวแล้วนะครับ นาคอสกับซิล เล่นค่อนข้างที่จะยากจัดเลยนะครับ เกมนี้โอ้โหเดินไม่ถูกเลยนะครับ ตัวล้วงฝั่งตรงข้ามเยอะจัดแล้วเราได้ MVP ไปด้วยนะครับสำหรับเกมนี้ มาดูสกอร์นะครับว่าเรา kill ไปกี่ตัวนะครับ กดไลค์เพื่อทุกคนเลยครับ เรามาดูสกอร์นะครับว่าเรา kill ไปกี่ตัวนะครับสำหรับเกมนี้เรา kill ไป 8 ตัวตาย4 assist 8นะครับ ก็ได้ MVP ไปนะครับสำหรับเซต item ก็ตามเซต item แนะนำทั่วไปเลยนะครับ มาดู damage กันนะครับว่าเกมนี้เราทำไปเท่าไหร่นะครับ สำหรับ damage เกมนี้ก็ทำไป 28.5% นะครับ มากที่สุดในทีมเลยนะครับ damage กีซี่นี่แรงจัดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ